วาไรตี้ db22 ภูมิใจเสนอ ชุมทางคนกล้าตาย โดย สยุมภู ทศพล เรื่องบาปมันเป็นเรื่องของความเชื่อศาสนา เป็นเครื่องคอยยึดเหนี่ยวไม่ให้มนุษย์ทำบาปด้วยการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ศาสนาทุกศาสนา ไม่ว่าจะเป็นพุทธคริสต์มุสลิม หรือว่าศาสนาแขนงหนึ่งแขนงใดในโลก จุดยืนและเป้าหมายก็คือสั่งสอนให้ทุกคนกระทำแต่ความดี งดเว้นการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ทหารรับจ้างแต่ละสัญชาติ แต่ละศาสนา ที่เข้ามารบอยู่ในสมรภูมิลาว ไม่ว่าจะเป็นคนเชื้อชาติเดียวกับคุณ หรือว่าเป็นทหารเวียดนามเหนือก็ตามที ถ้ามัวแต่กลัวบาป ชีวิตตัวเองก็เห็นที่จะไปไม่รอด ผมฆ่าและทุกๆคนก็ฆ่า ฆ่าเพื่อความสงบสุขของสังคมมนุษย์ การปฏิบัติแบบนี้ ถ้าคิดว่าเป็นบาปผมก็เห็นจะยอมละครับคุณสุไลมาน คุณบิ๊กแมนนับถือศาสนาอะไรคะ เท่าที่สุไลมานรู้ คุณบิ๊กแมนเป็นคนไทย แต่ลักษณะรูปร่างของคุณคล้ายๆอิสลาม สุไลมานก็เลยไม่แน่ใจ พ่อผมเป็นอิสลาม แม่เป็นพุทธ ความยิ่งใหญ่ทั้งสองศาสนาหล่อหลอมออกมาเป็นคนที่ทำบาปมากที่สุดในโลก เลือดแม่และเลือดพุทธคงจะรุนแรงพอสมควร ผมก็เลยถือพุทธ ถ้าผมเดาไม่ผิด คุณคงจะถือคริสต์ใช่ไหมครับ ผมย้อนถามเธอออกไปพร้อมกับกวัดมือโอบแผ่นหลังที่เปลือยเปล่า ดึงร่างอันอวบอูมของสุไลมานเข้ามาแนบอก สุไลมานห่อตัวซุกกับหน้าอกของผม ปากก็บ่นพึมพำอู้อี้ฟังไม่ได้สับ สรรพสำเนียงแว่วๆที่ผมจับใจความได้ เธอต้องการให้ผมพาเธอออกไปจากแอร์เบสคลับโดยเร็วที่สุด ไอเรื่องจะพาเธอนั่งรถกินลมเห็นทีจะยาก ฉลามร้ายอย่างผมก็เลยใช้ลูกตื้อดึงเธอขึ้นสิริโฮเทลจนได้ ผู้หญิงผู้ชาย อยู่ในห้องระโหฐานเพียง2 ต่อ 2 เห็นทีจะไม่ต้องอธิบายอะไรต่ออะไรให้ท่านผู้ฟังทราบก็ได้ใช่ไหมครับ โมนาสุไรมาน ลูกครึ่งฟิลิปปิโน ทำให้ผมอยากจะไปเมืองมะนิลาติดหมัดขึ้นมาซะแล้วสิครับ ค่อนคืนกับอีกหนึ่งวันเต็มๆที่ผมกับเธอคลุกกันอยู่แต่ภายในห้องพัก ความอ่อนหวานของสุไลมาน ทำให้ผมบังเกิดความสุขยิ่งกว่าทุกครั้ง สุไลมานเป็นมุสลิม เธอเล่าถึงประเพณีที่แปลกประหลาดและพิลึกกึกกือของเธอให้ผมฟังด้วยท่าทีที่น่ารัก เธอเล่าให้ผมฟังว่า ผู้ชายในประเทศของเธอ สามารถมีภรรยาตามกฎหมายได้ถึง4คน นอกจากนั้น พอถึงวันศุกร์ของสัปดาห์ทุกคนถือว่าวันศุกร์วันกล่าวเป็นวันปฏิสนธิ เป็นวันพระเจ้าสร้างโลก ประชาชนหยุดงานหยุดการอาบน้ำปะแป้งปิดประตูลงกลอนสร้างพลเมืองกันยกใหญ่ ผู้ใดละเลยต่อประเพณีดังกล่าวพระเจ้าจะลงโทษอย่างหนัก อาจจะกลายเป็นหมันไปชั่วชีวิต ผมไม่เคยมีความรู้ในเรื่องนี้มาก่อนเลย แต่จะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ตามที พอรุ่งขึ้นก็เป็นวันศุกร์ซะด้วย ผมกับสุไลมานก็เลยปิดประตูห้องพักสร้างพลเมืองตามคำบงการของพระเจ้าสะอานไปเลย สุไลมานผิดแปลกกับนีนาตรงอ่อนหวานน่ารัก รู้จักผ่อนสั้นผ่อนยาว ไม่บุกตะลุยผมเหมือนอย่างกับอีตอนไอ้แก้วเข้าตีฐานปฏิบัติการของทหารรับจ้างหรอกครับ เธอถ้อยทีถ้อยอาศัย จนกระทั่งผมเลยเถิดสร้างพลเมืองกับเธอไปอีกจนกระทั่งถึงเช้าวันเสาร์ เล่นเอาฟ้าเหลืองแผ่นดินหมุนคว้างเหมือนกับเมื่อครั้งถูกแดกคูรานีนาจู่โจมเข้าดูดเลือดเลยทีเดียว เมื่อครบกำหนดพักผมก็โซเซกลับล่องแจ้งในสภาพเหมือนคนใกล้ตาย เพื่อนฝูงที่พอจะรู้ background ของผมก็พากันกระเซ้าเย้าแหย่กันเกลียวกราว และในเวลากันนั้นเอง กำหนดการเข้าตีเนินชาลีชาลีก็ได้ถูกบก.ล่องแจ้งวางแผนขึ้นมาอย่างเร่งด่วน BC 617และ BC 603ได้รับภาระในการเข้าตีครั้งนี้ BC 617เพิ่งจะสูญเสียภูเวียงผบ.พันไปอย่างสดๆร้อนๆด้วยฝีมือของพลซุ่มยิงเวียดนามเหนือบนเนินสกายไลน์2บก.สิงหะก็เลยวิทยุด่วนเข้าบก.333ที่อุดร ขอตัวสุภาพบุรุษดงอีนำ ที่มีชื่อเสียงแถบเทือกเขาภูพาน เข้ามาเป็นผบ.พัน617โดยด่วนที่สุด พันโทจรวยนิ่มดิต บินตรงจากกรุงเทพใน2 วันต่อมา เพียงก้าวแรกที่ท่านเหยียบเมืองล่องแจ้ง ท่านก็วางแผนเข้าตีเนินสกายไลน์วันทันที ไม่ว่าจะเป็นเสนาธิการของล่องแจ้ง หรือแม้กระทั่ง นอร์แมนเสนาธิการ ซี ไอ เอ ก็เลยต้องชิดซ้ายไปตามระเบียบ พันเอกจรวยหรือตามชื่อรหัสคือคำคม เป็นผู้วางแผนและนำทหารรับจ้างเข้าตีแต่ผู้เดียว ชื่อเสียงและความสามารถของคำคม เป็นที่กล่าวขวัญกันอย่างอื้ออึงในสมรภูมิลาว แม้กระทั่งทหารเวียดนามเหนือเองก็ยังกริ่งเกรงกิตติศัพท์ของยอดนักรบใจถึงผู้นี้ ตามเหตุการณ์ที่เป็นจริง คำคมและผมไม่เคยรู้จักกันเป็นการส่วนตัวมาก่อน และแม้กระทั่งในปัจจุบันนี้ คำคมก็ยังไม่รู้ว่าชื่อจริงของผมชื่ออะไรกันแน่ ฉะนั้นพฤติการที่ผมนำมาเปิดเผยอยู่ในขณะนี้มิได้เป็นการเชียร์คำคมแต่อย่างใด มันเป็นความจริงที่เหนือความจริง ที่ผมประสบมาด้วยตนเองอย่างแท้จริง และค่ำวันนั้นผมก็ได้มีโอกาสรู้จักกับคำคมเป็นครั้งแรกในห้องประชุมของบก.ล่องแจ้ง แผนที่เนินชาลีชาลีขนาดใหญ่ ตึงทับอยู่บนกระดานดำหน้าห้องประชุม คำคมกับนอร์แมนกำลังงัดข้อกันอย่างถึงพริกถึงขิงในแผนการชิ้นหนึ่ง คุณจะต้องนำทหารรับจ้างเคลื่อนที่ไปบนเส้นทางชำทองล่องแจ้งพร้อมๆกับ BC 603 ซึ่งจะรับหน้าที่ขึ้นตีเนินชาลีชาลี พอคุณเคลื่อนที่ถึงชาลีแอคโคแพด คุณก็นำทหารลงหุบข้างทางแล้วแยกซ้ายมืออ้อมขึ้นเนินชาลีกอฟ ต่อจากนั้นรอขึ้นจังหวะขึ้นบทขยี้พร้อมๆกัน ล่ามถ่ายทอดคำพูดของนอร์แมนชนิดคำต่อคำให้คณะนายทหารทุกคนที่อยู่ในห้องประชุมฟัง คำคม ลุกขึ้นยืนแล้วเดินออกมาที่แผนที่หน้าห้องประชุม ภาษาอังกฤษที่ชัดเปี้ยจนล่ามอายพลั่งพลูออกมาจากปากของเขาด้วยท่าทางฉุนเฉียว ผมเป็นผบ.พันที่จะต้องรับผิดชอบทหาร ซึ่งอยู่ใต้บังคับบัญชาถึง400คน ดังนั้นผมจะต้องกระทำในสิ่งทุกอย่างที่จะให้กองพันของผมสูญเสียให้น้อยที่สุด เท่าที่จะทำได้ แผนการของนอร์แมนที่จะให้ทหารของผม เคลื่อนที่ไปบนถนนแล้วลงหุบเนิน แผนการฆ่าตัวตายชัดๆทหารเวียดนามเหนือจะต้องตรวจการพบภายในครึ่งชั่วโมงที่พวกเราเริ่มออกเดินทาง แล้วอะไรจะเกิดขึ้น เส้นทางชำทองล่องแจ้ง เป็นเส้นทางที่ไม่ได้เคลียร์มาก่อน และก็ยังไม่มีทหารรับจ้างกองพันไหนรับอาสาเคลียร์เสียด้วย นอร์แมนคิดถึงความสะดวกที่จะให้ทหารเคลื่อนที่ไปปฏิบัติงานตามแผนของตัวเองให้ลุล่วงไปเท่านั้น ส่วนเหตุผลที่ตามมา นอร์แมนไม่เคยคิดว่ามันจะรับความสำเร็จหรือสูญเสียขนาดไหน ตามแผนของผมที่วางเอาไว้ผมจะพาทหารเคลื่อนที่ไปทางสวนผักข้างบ้านนายพลวังเปา แล้วเดินทะลุป่าทึบผ่านฐานแทงโก้วิกเตอร์ อ้อมขึ้นไปทางหมู่บ้าน50หลังซึ่งอยู่ตีนเขาสกายไลน์วันพอดิบพอดี ถึงแม้ว่าจะใช้ระยะการเคลื่อนที่ช้ากว่าเดิม2วัน แต่ผมแน่ใจว่าแผนของผมได้ผล และผมรับผิดชอบในการผิดพลาดของกองพันของผมแต่ผู้เดียว ทั่วทั้งห้องประชุมเงียบเหมือนเป่าสาก นอร์แมนอ้าปากหวอเหมือนกับไม่เชื่อหูตัวเอง เป็นครั้งแรกที่นอร์แมนถูกนายทหารไทยเชือดเฉือนด้วยเหตุผลจนต้องนิ่งเงียบ ยอมจำนนไปโดยปริยาย ผมจะขอเลือก FAG ของผมด้วยตัวเอง และ FAG คนที่ผมเลือกเอาไว้แล้วก็คือ FAG คนที่แตกลงมาจากเนินชาลีชาลี พร้อมๆกับ BC 616 นั่นเอง คนที่ชำนาญภูมิประเทศมาก่อนถึงแม้ผลงานจะผิดพลาด แต่การปฏิบัติงานครั้งที่2ผลงานของเขาจะมีประสิทธิภาพยิ่งกว่าเดิม ผมตกลงใจเลือกบิ๊กแมนในการปฏิบัติการเข้าตีครั้งนี้ ซวยแล้วไหมล่ะที่ผมบังเอิญถูกคำคม เลือกตัวเข้าปฏิบัติงานครั้งนี้ ก็เพราะความผิดพลาดในการทำงานครั้งที่แล้วมาของผมนั่นเอง คำคมเป็นนักเรียนนายร้อยรุ่นเดียวกับกองสิงห์ กองสิงห์จะต้องเป็นคนแนะนำให้คำคมเจาะจงเลือกผมอย่างแน่นอน ฮิโท เส้นทางเดินขึ้นเนินชาลีชาลี พูดก็พูดเถอะอย่าหาว่าผมคุยเลยครับ บิ๊กแมนหลับตาเดินโดยไม่ต้องใช้แผนที่ก็ยังไหว ที่ฝอยมานี่ไม่ใช่โม้นะครับ ก็อีตอนวิ่งหนีไอ้แก้วลงมาครั้งนั้นผมจำภูมิประเทศดังกล่าวติดหูติดตาอย่างไม่มีวันลบเลือน แล้วดันทุรังให้ผมกลับขึ้นไปอีกครั้งแล้วก็สบายไปเท่านั้น ไอ้ที่ว่าสบายก็ไม่ใช่การเข้าตีอีกนั่นแหละ ผมหมายถึงการเดินทางต่างหากครับผม กำหนดการวันวอหรือวันดีเดย์ ได้ถูกปกปิดเป็นความลับสุดยอด FAG ที่ประจำ Border Control หรือแม้กระทั่งตัวผมเองก็ไม่มีโอกาสที่จะทราบถึงกำหนดการดังกล่าวนั้นเลย หลังจากเวียดนามเหนือขึ้นยึดเนินชาลีชาลีได้จาก BC 616 แล้ว เครื่องบิน F-105 และ T-28 ก็แห่แหนกันมาทิ้งระเบิดบนยอดดังกล่าวเป็นการใหญ่ บังเกอร์ถาวรที่สร้างด้วยซุงขนาดยักษ์ที่เรียงรายเป็นพืชอยู่บนยอดเนิน ถูกอำนาจระเบิดถล่มทลายไม่มีชิ้นดี เป็นที่น่าเหลือเชื่อเหลือเกินพอเครื่องบินบินกลับไปอุดร พวกมันก็ขึ้นมาจากอุโมงค์ใต้ดินมาซ่อมแซมบังเกอร์ดังกล่าวเป็นจ้าละวัน เครื่องบินทิ้งเช้าทิ้งเย็น มองเห็นอยู่ถนัดหูถนัดตาว่าบังเกอร์พังทลายเป็นแถบๆแต่พอถึงตอนเช้าก็ตรวจการพบบังเกอร์ถูกสร้างขึ้นมาทดแทนอีกครั้ง